แฟด แฟดโปรหมดแล้วแฟด
Cuando la toco ya de nada se viene. Esto es pa' darte lo que tú me ordenes. Solo me busca cuando te conviene.
ทุกคนหนูกลับมาขึ้นฟีดแล้วทุกคน
Conviene, no voy allí pa' que conmigo entrene. Nunca pa' tu cuerpo en los weekends. La baby bien loca me tiene. Ya comí pero quiere que
Hello Juna Juna hello Thank you Juna สามารถ VJ แล้วครับทีนี้ ก็มาดิครับ แฟด Kiss me Hello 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 Juna Hello Juna My name is Snack You name เอวเท่าไหร่ครับ เอว25 26นี่แหละค่ะหนูก็จำไม่ได้ละ ว้าวุ่นอีกแล้วหัวมัน หัวมันอีกแล้ว วุ่นเลยทีนี้ เตรียมตัวคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ทุกคน คาดเข็มขัดให้เรียบร้อย จูเลียน hello แฟด จะบินเหรอ No no บิน no บิน ทุกคนเล่นโปร500ได้นะ ไอแน็กมันดื้อ 500นี่จัดเต็มนะทุกคน จัดเต็มคาราเบลเลยนะ500อ่ะสาระ Thank you Baby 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 Oh thank you Thank you ค่ะพี่ พี่ชื่ออะไรครับ น่ารักน่ารักขอบคุณนะคะ Thank you class Thank you baby How are you I miss you ครับ I miss you baby Kiss me please ครับ ถามพี่เหรอใช่ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะพี่หัวใจ พี่หัวใจเล่นโปร Kiss me Please กับหนูได้นะ
Ok, Goldie, tiempo al tiempo. Río García, Latino Gang Gang, yeah. J Balvin.
เรียกตรีก็แล้วกันพี่ตรีค่ะ ขอสุดหน่อยพี่สาว จัดไป เริ่ม เริ่มเลยมา มาแฟดมา มารอบเนี้ย <laughs> แปะกูจะหลุดไหมเนี่ย มันเหลือเกิน เดี๋ยวพี่มานะ พี่บอสไปไหนครับ เขาตามยอด อ๋อโอเคครับ สวยครับ ขอบคุณค่ะ มันแล้วตอนนี้ หัวมันหมดแล้ว อย่าดื้อไม่ดื้อค่ะพี่ แฟด แฟด พี่ตรี kiss me น้องหน่อย พี่ตรี kiss me หนูหน่อยน้องบอย อ่ะหนูก็เดโดน kiss me อ่ะ หนูก็อยากโดน kiss me เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่รีบมาเคครับผม รีบมานะพี่ ถึงขั้นย้ำขนาดนี้น่าจะดื้อ แว่นตาขาวมากครับ แว่นตาสีดำค่ะที่รัก มองให้ถูกจุดแล้วคุณจะรู้สึกไปเอง ไม่ดื้อครับ พี่โทนี่ขอบคุณค่ะ เสียงวีเจเป็นอะไรอ่ะ วีเจเสียงเป็นอะไรก่อน วีเจเสียงเป็นเอียง เด็กดีที่ไหนนั่นสิพี่แฟรงค์เสียใจแล้วนะ หนูเสียใจละเสียงมีดบาดเหรอครับใช่ค่ะ มีดบาดโอ้ยโอ้ยมีดบาด Kiss me สงสัยพี่ต้องใส่แว่นแล้ว ใส่ไหมล่ะ เตรียมตัวเป็นแน็กแน็กแอร์ไลน์ เตรียมตัวเป็นแน็กแน็กแอร์ไลน์ได้เลยค่ะเริ่ม ฝันดีค่ะไปแล้วเหรอไม่อยู่ดูเหรอ ไม่อยู่ดูเหรอ กลัววุ่นว่ะ ไม่ได้ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เลย เอ้ยพี่ตีค่ะ
Todo con las manos al cielo, los pies en el suelo, mujeres vírgenes que se quiten los pelos, como dice el barbero, pelo, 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 amores de arriba de nuevo, todo con las manos al cielo, los pies en el suelo, mujeres vírgenes que se quiten los pelos, como dice el barbero, pelo, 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 amores de arriba de nuevo, te gusta el, te traigo el.
เตรียมตัวออกเดิน โอ้ยชื่ออะไรครับชื่อสแน็คค่ะ
Tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Suavemente yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Todo con las manos al cielo, los pies en el suelo, mujeres vírgenes que se quiten los pelos, como dice el barbero.
ลงกี่โมงครับไลฟ์เรื่อยๆเลยพี่ๆเล่นออยกับหนูได้นะพี่ตีออยต้องมาแล้วว่า แมวส้ม
Pelo, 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 vamos desde arriba de nuevo el te gusta el te traigo el Lorna a ti te encanta el qué rico el sabroso, y a ti te va a encantar el te gusta el te traigo el Lorna a ti te encanta el qué rico el sabroso el
อู้ พี่ไม่ได้เติมเยอะแวะมาส่งด้วยนิดๆโอเคค่ะ34หรือ36 36ค่ะ36นะคะพี่
My back, lick my pussy and my crack. You gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Then you roll your tongue from the crack. Back to the front end, suck it all till I shake and Nigga, make sure I keep busting nuts, nigga, all over your face and stuff. So here, show me so much love. The best thing comes from a thug. The dick good, get getting long. So to the crack of dawn. On the end, and stuff. But the night is so much love. Let's see when it's on one club. Let it get high, let it get good. Lick this with the just like you should. Right now, lick it good, lick this with it just like you should.
พี่ตีนอนตอนไหนอะคะ เสื้อหนาไปนะ <laughs> สภาพเสื้อหนา โอ้โห ขนาดนี้เรียกเสื้อหนา บ้าบอ เสื้อหนาวาซาน
Right now, lick it good, lick this with it just like you should.
พี่แน็กครับผมแฟดว่าไง5 ทุ่มก็นอนแล้วครับ อ๋อ อีก20 นาที น้องไปนอนแล้วนะ โอเคครับผม โอเคเลยครับผมได้เลย ไปซะ กูเห็นหลายทีแล้วไอเวนมีอะไรให้ดูบ้าง <laughs> มีความน่ารักให้ดูค่ะพี่ ฝันดีค่ะพี่สาวฝันดีค่ะแฟร์
Me make it bounce on the left, bounce on the right. Two of them together, man, I watch me all night. Down on the ground, me make it bounce, what a sight.
Bounce up, make it bounce up, make
ห้องนี้เข้าแล้วไม่อยากออกเลยทำไมอ่ะทำไมถึงไม่อยากออกหรอ
My girl, make you bounce up, bounce up, make it bounce.
เด็ก15ดูได้ไหมไม่ได้ ไว้เดี๋ยวมาเล่นใหม่โอเคครับ ดีนะพี่ไม่เล่นตั้งแต่วันที่หาเรื่องอยู่ <laughs> วันไหน หาเรื่องยูทหนูไม่เคยหาเรื่องยูทหรอก ถ้าเขาไม่กวนตีนหนูอะชี้หน้า <laughs> ดีนะ วันนี้หนูแบบ เออ นะ วันนี้ก็แบบนิดนึงอะไรเงี้ย
Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Y seguimos rompiendo aquí.
ตื้อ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 
Botellas para arriba, sí. Los tengo
จงอย่าแบนฟีดค่าได้ไหม
Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí.
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ตี อุ้ยปวดท้องว่ะ หรือจริงๆแล้วเราสิหิวข้าว หรือจริงๆแล้วเราจะหิวข้าว หรือจริงๆแล้วเราจะหิวข้าวแต่ยังไม่อยากไปถ้าไม่แบนยุทธลุ 2K แล้วเล่นขนาดนี้ใช่ไหม เออ นั่นสิ แต่เมื่อกี้มันจะขึ้น 2K นะ <laughs> แต่เมื่อกี้มันจะขึ้น2พี่ตีพาหนูไปสี่ดาวได้ไหมอ่ะ อีก 1K อ่ะ อีก 1K แล้วเราสี่ดาวอ่ะอ้าวแน็กไม่กินเหรอ กินอะไรอ่ะ กินข้าวเหรอคะ เที่ยวงานปักธงชัยได้เดี๋ยวไปนะ รอว่างก่อน พี่มีพี่คนไหนช่วยหนูถึงฉีดดาวไหมคะ ใช่ยังไม่ได้กินเลยฮะ พี่ตี เฮ้ยหนูติดตามพี่ตียังอ้าวยังไม่ตามอีก หนูติดตามแล้วนะพี่ตี พี่ตีอีกนิดนึงน้องจะฉี่ดาวแล้วอ่ะ อีก 1K อ่ะต้าไม้พี่ อีก 1K เพลงก็มันเกินอ่ะ หัวมันหมดแล้วเนี่ย ผม ช่วยได้เหรอ ไปแล้วอาบน้ำก่อนก็ระวังระวัง เรื่องระวังห้องนี้ไม่มีหรอก <laughs> ห้องนี้ไม่เคยระวังเลย พี่ตีครับ พี่ตี ได้ไหมอ่ะ อีก 1 เรียบร้อย หนูตั้งกล้องก่อน
เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาเราแข่งกันดื่มน้ำกันให้กลางวันเบาๆไม่ลืมความเหงาอันธพาล ไปผับไหนที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยานถ้าเราจะดื่มทั้งทีใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีงาน
อุ้ยหนูต้องนั่งว่ะถ้าหนูยืนนี่แบบ เอ้ย พี่หมาจ๋า
เชียร์จังเลยคนเพลงแต่งกินตามเลยอกหักชุกหรือว่าแน่ใจใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่วันหยุดสงกรานต์ข้างบ้านเอ็กที่ละที่เราก็เกิดและขวดเดียวก็ด้วยเงินทองหรือว่ามองปากคนรถเมล์รถเมล์ก็เมาคงไรไหม คนเรามีก็ต้องนิยม ออกกำลังกายดี
พี่หมา ส่งมาอีก หนูเอาแปะออกเลย บอกเลย โอ้โห ขอบคุณค่ะ พอแล้วค่ะ อันตราย ไม่หรอกพี่ ก็ยังไหวนะ
เมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์ ทั้งปีเส้นและคนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้อง
อู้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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เสื้อเกือบเปิด
ไหนดีที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยานถ้าเราจะดื่มทั้งทีเชื่อว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา คน
อุ้ยพี่แฟด
ต้องนิยม
พี่หมา
ออกกำลังกายดีก็ต้องมีออก
นี่ขนาดโดนแบนฟีดนะเนี่ย นี่ขนาดกูโดนแบนฟีดนะเนี่ย ดูส่วนตัวคิดเท่าไหร่ มีดูส่วนตัวกันด้วยเหรอ ไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมีอ่ะ
Let's go get down.
อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่หมา เก็บของก่อนของตก ของตก ของตกอ่ะ เก็บของก่อนของตก โอ้ย เอามันไว้ตรงนั้นเลยค่ะ พี่หมายถึงอะไรเหรอคะ ไม่ต้องเก็บ <laughs> ก็คือให้มันอยู่ข้างล่างเนาะ ก็คือไม่ต้องเก็บใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องก้มเนาะ เป็นห่วงหนูเหรอ กลัวหนูโป๊อย่างนี้เหรอพี่หมา พี่หมากลัวหนูโป๊เหรอคะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ก็บอกแล้วว่าเป็นอย่างนี้ไง อุ๊ย พี่หมาขอบคุณนะคะ ทุกคนแล้วมันจะหายแบนฟีดปะ นี่โอ้โห ไปแล้วค่ะฝันดีนะคะพี่ตีขอบคุณนะคะ โอ้ ของแท้ค่ะ ของแท้แน่นอนรุ่นเนี้ยของแท้ ถ้า 6K มันจะเกิดอะไรขึ้น แกก็ลองส่งมาดิเดนิส เดนิสก็ลองส่งมา อุ้ยขอบคุณนะคะ เกษดาขอบคุณนะเต้า โอ้โห ดูดิ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะเผื่อกลับมาฮันแน่ อุ๊ย คิม คิมขอบคุณค่ะ คิมคิดถึงจังเลยไม่ได้เข้ามาหาแน็กเลยเหรอ แต่ว่าเมื่อวานแน็กก็มาดึกแหละคิมคงนอนไปแล้วอะเมื่อวานอะ พี่อ้อขอบคุณนะคะ ดูไหล่นี่โอ้โห มันจะเยิ้มอะไรขนาดนั้นนะงง พี่โอขอบคุณนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ว้าวุ่นแล้ว เวลาเราไม่ตรงกันใช่ไหม ปกติอะเน็กก็มาเวลานี้แหละ แต่แบบมันอันนี้ไง พี่หมาทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวอะยัง พี่โอขอบคุณนะ พี่โอขอบคุณนะครับ อยู่นี่เวลาเร็วกว่าไทย1 ชั่วโมงอ้าวคิมอยู่ต่างประเทศเหรอ คิมอยู่ต่างประเทศเหรอ อยู่ประเทศไหนอะคิม คิมอยู่ประเทศไหน อยู่ไต้หวันอู้อยู่ไต้หวัน ไต้หวันตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงคืนแล้ว อุ้ยห่างกัน กี่ชั่วโมงวะ ชั่วโมงหนึ่งใช่ปะไต้หวันเร็วกว่าเรา1 ชั่วโมง อ๋อ โอเค ไปห้าดาวกัน พี่ๆ ไปห้าดาวกันลุง ห้าดาวกัน ไปห้าดาวกัน